การที่มีพื้นที่ป่าสาธารณะซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างจากการปล่อยน้ำเสียของฟาร์มกุ้งในอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรก็ทำให้ชาวบ้านชาวบ้านและผู้นำชุมชนต้องออกมาเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็นำไปสู่การตรวจสอบของผู้เกี่ยวข้องครับ เจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานในจังหวัดชุมพรร่วมกันตรวจสอบฟาร์มกุ้งแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่ สิบสาม ตำบลบางมะพร้าว อำเภอหลังสวนครับหลังจากชาวบ้านร้องเรียนว่ามีการลักลอบปล่อยน้ำเสียลงในผืนป่าสาธารณะของหมู่บ้านทำให้ต้นเสม็ดซึ่งอยู่ในป่าตายเป็นจำนวนมากนี่สภาพอย่างที่เห็นแบบนี้นะครับแล้วก็น้ำเสียจากฟาร์มกุ้งก็ยังไหลเข้าท่วมพื้นที่สวนของชาวบ้านอีกด้วย นักข่าวไปติดตามที่ฟาร์มกุ้งแห่งหนึ่งนะครับตั้งอยู่ริมถนนสายปากน้ำหลังสวนด้านหน้าเนี่ยพบว่าติดชายทะเลอ่าวทุ่งมะพร้าวส่วนภายในฟาร์มมีบ่อเลี้ยงกุ้งจำนวน สิบสาม บ่อพบว่ามีรั้วรอบขอบชิดด้านหน้าส่วนด้านหลังนะครับพบว่ามีการขุดดินทรายออกเป็นร่องจนไปติดผืนป่าสาธารณะและพบร่องรอยของการปล่อยน้ำจากฟาร์มเข้าพื้นที่ป่าครับ
เมื่อสัก สี่ห้าปีที่แล้วนะก็ระบบนิเวศยังปกตินะครับ ปลาอุดมสมบูรณ์นะครับต้นไม้อะไรที่ยืนต้นอยู่ก็ปกติต้นปาล์มน้ำมันของชาวบ้านก็ยังเขียวอุดมสมบูรณ์นะครับแต่ พอมีการปล่อยน้ำเสียเนี่ย ปลาปลาตายนะครับต้นไม้ก็เริ่มเหี่ยวเฉา คือถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ย ผลกระทบที่เกิดเนี่ยมันก็ทำให้ระบบนิเวศมันก็เสียหายอยู่แล้วครับ
ด้านหัวหน้าชุดรวบรวมและตรวจสอบข่าวสารจังหวัดชุมพรยืนยันว่าจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่ามีการปล่อยน้ำเสียจากฟาร์มกุ้งเข้าสู่ผืนป่าสาธารณะจริงๆครับซึ่งก็เลยมีการหารือกันระหว่างตัวแทนชาวบ้านผู้ประกอบการและเจ้าหน้าที่ตอนนี้ได้ข้อสรุปว่าทางเจ้าของฟาร์มกุ้งจะแก้ปัญหาด้วยการสร้างบ่อบำบัดน้ำเพิ่มอีกหนึ่งบ่อมีกำหนดแล้วเสร็จภายในหนึ่งสัปดาห์นี้ครับ
ก็ในข้อตกลงเนี่ยทางบริษัทเนี่ยขอเวลา ทำการประชุมในส่วนของ ตัวบริษัทเองเนี่ยเราก็จะแจ้งให้ทางทางคณะเจ้าที่ที่ร่วมตรวจสอบวันนี้ทราบภายในวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จะถึงนี้นะครับว่าจะดำเนินการอย่างไรนะครับแต่ในส่วนของชาวบ้านเองเนี่ยเขาต้องการเพียงแต่ว่าต้องการเพื่อไม่ให้ทางบริษัทเนี่ยปล่อยน้ำที่เลี้ยงกุ้งเนี่ยลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติหรือพื้นที่สาธารณะนะครับต้องการให้ปล่อยกลับไปลงทะเลโดยตรงนะครับอันนั้นคือความต้องการของชาวบ้าน
คือก่อนหน้านี้ชาวบ้านเคยร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบที่อำเภอหลังสวนแล้วนะครับแต่ไม่ได้รับการแก้ไขจึงได้ร้องเรียนไปยังหน่วยงานในระดับจังหวัดแล้วก็นำมาสู่การตรวจสอบอย่างที่เห็นนี่แหละครับ